ดามอะไรเงี้ย
เนาะ ลองเบิ่ง เป็นจั่งใด กินมูมมามบ่ ไก่งวงเด้อนี่ นี่ ไก่งวง น่องไก่งวง ตัวน้อยน้อยบ่ใหญ่ดอก ตัวประมาณสามโล สองโลสามโลนี่ล่ะ ห้าสิบบ่ถึงหกสิบมื้อ เอาไปเชือดมาให้ลูกค้าแล้ววันนี้ หนังมันขาดจะบ่ให้ลูกค้าไป เจ้าของมาตุ๋นกินเอง นี่ปีกมัน อันนี้ไข่ไก่บ้าน ถ่ายคลิปซื่อซื่อ อยากรู้ว่าเจ้าของกินมูมมามบ่นะ กินไปแล้วล่ะ คิดได้ เมียหัวอยู่นะ อยากเป็นยูทูบเบอร์อะนะ ด้านไก่งวงก็บ่เวิร์ก เลี้ยงได้เว้าบ่ได้คือเก่า มื้อนี้กิน low carb เพราะว่าตัดใจกินเส้นแบบมาม่า คาร์บหมดแล้ว แทบสิกลายเป็นกินปกติหั้นล่ะ มันสิกินให้เบิ่งไก่งวง กินจั่งซี้เด้อ สิเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยว เลี้ยงไก่งวงเองต้องกิน แล้วสิได้รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ เข้าใจบ่ สิไปฟังผู้อื่นเว้าบ่ได้ กินตั้งแต่มันกินได้กิโลหนึ่งเป็นต้นไป ฉ่ำน้ำบ่ฉ่ำน้ำ เนื้อแซ่บบ่แซ่บสิได้เว้าได้ บ่ต้องเถียงขี้คร้านฟังจั่งซี้ เข้าใจบ่ สิบอกให้ ซกมก เห็ดหอมซื้อมาตุ๋นเอา
หมดแล้วใส่มาก่อน
สิกินแบบผู้ดีก็แต่งออกมาจั่งซี้ แล้วก็เฮ็ดแบบนี้
ไปแป๊บเดียว
แซ่บอีหลีเลยไก่งวง
ไม่เอามาหมดเลยอ่ะ
เอาหมดแล้วไง สองน่องกับหนึ่งปีก ตัวนี้รู้สึกมันสิห้าสิบมื้อนี่ล่ะ มัน มันบ่ค่อยใหญ่แล้ว มันหนาวหลาย ก็เลยแกง กินโลด เอาไปเฮ็ดให้ลูกค้ามาแล้วหนังมันขาดก็เลยกินเอง เทสไปในตัว อยากได้ไก่งวง อกหลายๆเนื้อหลายๆก็ติดต่อมา ศูนย์เก้าหก สามสองสาม เก้าสี่เก้าหนึ่ง คันอยากได้แบบใดก็เลือกเอา แนะนำก็ถูก แต่ว่าราคาแพงแหน่ ไม่ตัดคอไม่ตัดขา สองโลครึ่งถึงสี่โลก็โลละสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าส่ง ค่าส่งออกเอง แต่ว่าถ้าตัดคอตัดขาแล้ว สี่กิโลถึงเจ็ดโลครึ่ง โลละสามร้อยบาท ค่าส่งออกเอง เจ็ดโลครึ่งถึงสิบสองโล โลละสามร้อยห้าสิบบาท ไม่รวมค่าส่ง ค่าส่งออกเอง สิบสองโลถึงสิบหกโล มีบ่มีบ่รู้ล่ะปีนี้เลี้ยงไก่บ่ฮอด โลละสี่ร้อยบาท เป็นตัวใหญ่ๆหมุนหน้าบ้าน จัดงานปาร์ตี้จั่งซี้ ให้คนอิจฉาเล่นเนาะ กินโชว์ละ พอ พอแล้ว เนาะ ลองกินเบิ่ง แซ่บ ไก่งวง